ปกติเนี่ยผมเป็นผู้ชายเรียบร้อยมาก ผมเป็นคนใจดีมาก ผมเป็นคนใจเย็นมาก แต่สุดท้ายแล้วก็ปรี๊ดแตก
อืม
นะครับ ที่แอบที่แอบมาเนี่ยออกหมดเลย
ทำไมอ่ะ อืมทำไม
เพราะว่ามีบริษัทประกันโทรศัพท์มาเสียงสาวหวานจอยชอแล้ว ทำประกันนู่นนั่นนี่ไม่ยังไม่พอมีกรมธรรม์ปู่ย่าตายายไม่เอาสุดท้ายไปอีกว่างั้นขอดูแลการเงินให้ได้คุณผู้ชมครับผมก็เลยด่าไปบอกว่าเงินผมคุณจะมาดูแลทำไมแล้วคุณไม่รู้เอาหรอว่าวัฒนธรรมสังคมไทยเนี่ยเขาไม่ชอบให้คนมาดูแลการเงินให้หรืออาจารย์เป็นอย่าบอกนะว่าเงินร้อยล้านของอาจารย์เนี่ยชอบให้คนมาดูแลให้
อืม ผมยังไม่ถึงขอบคุณนะสมพรปาก
จริงอะ
แต่อย่างเงี้ยพวกนี้เขาเรียกว่าพวกแมงสาบคุณเจอมันยังน้อย วันก่อนผมไปดูหนังที่เมเจอร์
อืม
เมเจอร์เอกมัยเนี่ย
อืม
ข้างๆเมเจอร์เอกมัยมันมีไอ้อะไรนะออกกำลังกายชื่ออะไรนะ ฟิตเนส
อืม
ไอ้สาวหน้าตาสวยแชล่มแช่มช้อยเดินมาแล้วก็เหลียวมองนะแต่เขาพูดอะไรออกจากปากทีเดียวเนี่ยเกือบจะอขอโทษ เรียกว่ายันหรือเรียกว่าอะไรเนี่ยนะ
ทำไมเขาบอกว่าอาจารย์ขาหนูอยากเป็นเมียน้อยอาจารย์ค่ะอย่างนี้ป่ะ
เปล่ามันบอกว่าพี่อ้วนแล้วไปลดได้ละ
โอ้ยทางนี้หน้าหน้าเลย
<laughs> มันน่าจะ ยันซะหน่อยนะ
ใช่
เออเนี่ยมันเรียกว่าตอนนี้มัน มันมันมี definition หลายเรื่องนะมันบอกว่าจะตื้อก็ได้ จะอ้อนก็ได้
จะอดทน
นะจะอดทนก็ได้เพื่อจะขายได้แต่อันนี้นะผมว่ามันภาษาอังกฤษเขาเรียก harassment หรือการโจมตีคู่แข่งขันเออคู่ค้านะอย่างรุนแรงผมว่ามันอาการหนักไปหน่อยอ่ะ
อ๋อฮารัส ฮารัสมันดูแบบ ใช่
อืม
คือเราต้องแบ่งกันก่อนนะครับว่าตื้อกับฮารัสไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ตื้อก็ตื้อไปแต่บางทีตื้อไปตื้อมาก็กลายเป็นฮารัสเฉยเลย
อืมงั้นคนขายต้องมี จรรยาบรรณมีจริยธรรมหน่อยถ้าเราเข้าใจว่าคนซื้อก็ต้องการอะไรแล้วเราปล่อยให้มีช่องว่างบ้างนะ
อ่ะผมจะอยู่ข้างน้องเขาอ่ะผมบอกว่าเอาก็ถ้าหนูไม่ทำงี้หนูก็ไม่ได้ลูกค้าถ้าอาจารย์บอกให้หนูไม่ตื้อ หนูก็ไม่ได้อะไรเลยแล้วเส้นแบ่งของการตื้อไม่ตื้อควรอยู่ตรงไหน
มันเป็นเส้นบางๆนะที่บอกว่าความสำเร็จจะได้
อืม
จะได้ความสำเร็จจะได้เงินหรือจะได้ความเกลียดมา
อืม
ถ้าได้ความเกลียดเนี่ยจบเหตุนะครับ คุณจะทำอะไรอ่ะคุณอยากจะมีความสังคมกับเขาหรือเปล่าคุณอยากมีพันธะกับเขาต่อเนื่องหรือเปล่าแต่คุณทำให้เขาเกลียดนี่ทุกอย่างจบเลยนะ
เอ้ยเมื่อกี้บอกว่าคุณอยากมีพันธะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่า
พันธะทางธุรกิจคุณนี่ก็โอ้ยอะไรอะไรก็ลงใต้เข็มขัดตลอด
เมื่อกี้บอกว่าเส้นบางๆเส้นบางๆเนี่ย
โอ้ย
เส้นบางๆที่ว่าเนี่ย
มุทกิจอีกแล้ว
เกี่ยวกับเสื้อผ้าเปล่า
<laughs>